นะครับแต่ว่าอันนี้แน่นอนนะฮะอันนี้ออกมาปัดทันควันเลย
อืม
เรื่องดีลนะฮะดีลควบรวมคนละครึ่ง
ก็คือแบ่งเป็นนายกคนละครึ่งอ่า
นายกคนละครึ่ง นะฮะก็คือระหว่างเสี่ยหนูกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะเขาก็มีข่าวลือว่ามีดีลนายกคนละครึ่งกัน
อืม โครงการรัฐบาลเลยนะฮะ
นั่นน่ะสินะก็วันนี้นะฮะคุณอนุทินนะครับก็บอกออกนะว่าท่าทีบิ๊กตู่ขอให้อยู่ทำงานกันไปนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ยุบสภาเร็วๆนี้แน่ปัดนะครับไม่มีดีลแบ่งนั่งเก้าอี้นายกคนละครึ่งครับ
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเตรียมพร้อมเลือกตั้งไว้หมดแล้วนะครับคุณอนุทินบอกนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกระบุจะอยู่ถึงเดือนมีนาคม
อืม
2566 ในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับว่าในการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลและนึกไม่ถึงว่าจะอยู่กันมาจนแทบครบวาระและในการประชุมครม.มีการเปิดวิดีทัศน์ผลงานรัฐบาลนะครับซึ่งนายกมีท่าทีอารมณ์ดีและก็ยังได้แจ้งนะครับว่าให้อยู่เช่นนี้กันไปไม่มีอะไรต้องกังวลไม่ได้พูดว่าจะอยู่ถึงมีนาคมหรือเมษายนปี 66 แต่ขอให้อยู่ทำงานกันไปนะครับทั้งนี้ครับนายกก็ยังเปรยว่าจะไม่ไปพรรคโน้นพรรคนี้ท่านก็บอกทำงานกันไปอยู่กันสามัคคีกันก็อยู่ยาวไม่ใช่สามัคคีก็อยู่สั้นถ้าถามผมผมก็อยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะไปเจออุปสรรคขวากหนามอะไรใดๆก็ตามในอนาคตทั้งเรื่องการเมืองหรือเรื่องในสภาซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับในส่วนของเราก็ต้องเตรียมพร้อมความพร้อมตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้นเองอยู่ได้ก็อยู่ทำงานทุกวันผลิตผลงานให้มากถ้าอยู่ไม่ได้ก็มีความพร้อมต่อการเลือกตั้งนะครับคุณอนุทินบอกว่าเท่าที่ใกล้ชิดกับนายกเชื่อว่าท่านยังสู้อยู่และยังทำงานปกติส่วนจะไปรวมกับรวมไทยสร้างชาติหรือไม่ไม่รู้ไม่กล้าถามเหมือนกันนะครับส่วนที่มีกระแสข่าวว่าตกลงกับนายกว่าจะเป็นนายกคนละ2 ปีในการเลือกตั้งสมัยหน้าเป็นไปได้ไหมคุณอนุทินก็ยืนยันเลยนะครับบอกว่าไม่มีจริงๆไม่มีดีลนี้ดีลตำแหน่งนายกแบบนี้ยกกันไม่ได้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับและองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือต้องได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและจะทำให้มั่นคงนะครับ
อืม ครับ
ส่วนการลงแข่งขันเลือกตั้งครับขณะนี้เตรียมความพร้อมอย่างดีที่สุดแล้วอะไรที่คิดว่าต้องทำทำหมดแล้วอนาคตก็แขวนไว้ที่ความไว้วางใจของประชาชนเหลือแค่ตรงนั้นเท่านั้นเอง
ครับผม
นะส่วนนโยบายกัญชาครับก็จะใช้เป็นผลงานในการหาเสียงใช่หรือไม่ เรื่องนี้ชัดเจนนะคุณอนุทินบอกภูมิใจไทยได้ต่อสู้เรื่องกัญชาจนสุดความสามารถไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับถึงแม้กฎหมายกัญชาจะยังไม่ออกแต่นโยบายของเราได้รับการขับเคลื่อนในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะเมื่อวันที่ 22 นะครับก็ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนติดใจจะถามเมื่อไม่มีใครถามก็แสดงว่าไม่มีใครติดใจสงสัยฉะนั้นในเรื่องทางกฎหมายก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคุณอนุทินยืนยันครับ